เนี่ยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องปุ้ยบ่ธรรมดาครับผมบอกเลยว่าบ่ธรรมดา นี่คือการระเบิดหัวด้วยปุ๋ย0-0-60คือปุ๋ยตัวนี้ นี่ 0-0-60เนี่ย ได้ผลครับถือว่าได้ผลเกินคาดครับพี่น้องนี่ ถือว่าได้ผลเกินคาดเลยนี่เบื้องหัวมันสำปะหลังนี่ ระเบิดหัวตั้งแต่3เดือน เนี่ย ตอนนี้ต้นมันสำปะหลังผมอายุ4เดือนเต็มผมไประเบิดไปอยู่2ข้าง เนี่ยฉีดไปอยู่2ข้างครับ เว้นระยะห่างก็คือ 7-10 วันต่อครั้งเนี่ย ผมฉีด ไปตัวนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาทำความรู้จักปุ๋ย0-0-60สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับมื้อนี้พี่น้องครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมารู้จัก กับปุ๋ย0-0-60ปุ๋ย0-0-60ที่พี่น้องเคยนำไปใส่ นี่แหละครับในการเร่งแป้ง ขยายหัว เฮ็ดให้ผลผลิตเพิ่มก็คือปุ๋ยตัวนี้0-0-60พี่น้องหลายๆท่านก็อาจยังบ่รู้ครับว่า เราต้องใส่กับมันอายุจักเดือน คลิปนี้ผมจะบอกพี่น้องให้ละเอียดครับ ปุ๋ย0-0-60นี่ หลักๆแล้วก็คือ เอามาระเบิดหัวมันนั่นแหละครับ ระเบิดหัวมันสำปะหลัง ตัวนี้จะเป็น ตัวศูนย์ตัวหน้านี่จะเป็น46-0-0ที่พี่น้องเคยรู้จักว่าปุ๋ยยูเรียครับ ตัวกลางนี่คือฟอสฟอรัส ตัวนี้คือโพแทสเซียม ตัวนี้นี่ ปุ๋ยยูเรียนี่ มีหน้าที่อย่างมีหน้าที่คือเร่งต้น เร่งเขียว แต่ตัวนี้มีหน้าที่อย่างเร่งรากครับตัวนี้มีหน้าที่อย่าง ก็คือเร่งหัวขยายหัว นี่แหละคือตัดตัวนี้2ตัวนี้ออกไปก็เหลือแต่ตัวนี้ครับ ปุ๋ย0-0-60นี่แหละที่มาของปุ๋ย0-0-60เป็นอย่างผมคือแนะนำให้พี่น้องใส่ปุ๋ย0-0-60ฉีดทางใบ ปุ๋ย0-0-60นี่ มันดีอย่างหนึ่งครับ คือ ง่ายต่อการใส่ครับ ก็คือเขามาฉีดทางใบเลยครับพี่น้องนี่ฉีดใส่ใบมันสำปะหลังเลย จะได้ผลดีครับ จะได้ผลดีได้ผลเร็ว แล้วที่นี่ปุ๋ย0-0-60นี่ ฉีดลงดินได้บ่ ฉีดลงดินได้ครับพี่น้อง ฉีดลงดินนี่ประสิทธิภาพของปุ๋ย0-0-60นี่เทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีทางดินเลย ที่พี่น้องใส่ทางดินนะ เทียบเท่ากันเลยครับ เพราะว่ามันมาในรูปแบบเป็นปุ๋ยเกล็ดซื่อๆ แล้วที่นี่อัตราการผสมครับอัตราการผสมนี่ก็คือ ให้พี่น้องนี่ เนี่ยใส่ช้อนตวงครับตัวนี้ ที่เขาบอกไว้มา อยู่ที่10 กรัม นี่ครับพี่น้อง10 กรัม ก็คือใส่นี่ตักใส่นี่ ช้อน10 กรัมเนี่ย อัตราการบอกที่อยู่ในนี่เขาจะบอกไว้ว่า 75-100 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร พี่น้องก็ต้องตัก7ซ้อนครับนี่7ซ้อนตัวนี้ ถ้าพี่น้องบ่มีซ้อนตัวนี้ พี่น้องใส่ซ้อนแกงก็ได้ครับ เนี่ยใส่ซ้อนแกงตัวนี้7ซ้อนต่อน้ำ20 ลิตร แต่ถ้าให้ง่ายที่สุดก็คือ ถุง1 กิโลนี่ เทลงไปในถังน้ำ200 ลิตร ถังน้ำ200 ลิตรคือถังน้ำตัวใดก็คือถังน้ำที่ ไอ้ถังน้ำมันถังแดงเฮาสมัยโบราณนะครับ คือตัวนั้นแหละคือถัง200 ลิตรให้พี่น้องเทลงไปเลย มันจะง่ายต่อการผสม ผมเคยใส่ตัวนี้แล้วครับ ใส่ตัวนี้ตัก เพียงปากนี่แหละ แล้วก็ซ้อนแกงก็เคยใส่แล้ว7ซ้อน ต่อน้ำ20 ลิตร สุดท้าย ผสมบ่ได้ถึง10ถังซ้ำครับ จะได้อยู่ประมาณ7ถัง นี่แหละการใส่ มันตักเกินนะครับเอาง่ายๆบัดนี้ถ้าเราเทใส่ถัง200 ลิตรต่อ1 กิโลนี่ สิได้10ถังพอดีถัง20 ลิตรเอามาฉีด จะแตกต่างกันครับพี่น้องคงจะบ่งงเนาะ คงจะเข้าใจ และบัดนี้ การใส่นี่ฉีดกับมันอายุจักเดือน นี่แหละพี่น้องถามกันเขามาหลายครับนี่ตัวนี้ ก็คือฉีดกับมันอายุจักเดือน ผมจะแนะนำบอกว่าถ้าต้นมันสำปะหลังพี่น้องนี่ใหญ่และเติบโตในปกติโดยที่ต้นมันนี่ บ่ค่อยสมบูรณ์บ่ค่อยสูงปานใดก็คือต่ำกว่า1 เมตร ผมจะแนะนำว่า ปุ๋ยตัวนี้นี่ให้ผสมกับ ไนโตรเจนน้ำครับ ก็คือให้ผสมกับปุ๋ยยูเรียฉีด เพื่อจะให้ เร่งต้นเร่งใบพร้อม เร่งต้นเร่งใบ เร่งทุกสัดส่วนพร้อม ก็คือต้นยังน้อยอยู่ ก็คือบ่อยากให้ใส่ปุ๋ย0-0-60นี่ หลายเกิน แล้วที่นี่ ในการระเบิดหัว ตามหลักการอีหลีก็คือระเบิดหัวในช่วงที่อายุมาที่3 เดือนอยู่ที่3 เดือนครับ3 เดือนนี่แทบทุกต้นนี่จะลงหัวหมดแล้ว ให้พี่น้องไปใส่ระเบิดหัวได้เลย ในอายุที่3 เดือนขึ้นไป แล้วพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาใส่ก้อนได้บ่ใส่ก้อนอายุ3 เดือนได้บ่ มันมีกรณีครับกรณีที่ใส่ก้อนอายุ3 เดือนก็คือต้นมันเฮานี่สมบูรณ์ที่สุด ก็คือมันใหญ่เกินนะครับ มันใหญ่แปลกหูแปลกตา และดินก็แตกให้พี่น้องไปสังเกตที่สวนมันสำปะหลังของพี่น้องซะก่อน ถ้าพี่น้องใส่ก่อนอายุ3 เดือน ส่วนมากบางสวนนะ อายุ2 เดือนครึ่งประมาณนี้ก็ดินแตกดินแห้งแล้ว เขาก็สามารถใส่ได้ครับ บ่ต้องรอให้อายุถึง3 เดือนพี่น้องทำความเข้าใจให้ดีๆครับ คือเขาสามารถใส่ก่อนได้ ก่อนอายุมัน3 เดือนได้แต่ต้นมันพี่น้องต้องสมบูรณ์ ต้นมันต้องใหญ่ แล้วก็ดินก็ต้องแตก เพราะว่าดินต้องแตกนี่ เขาสังเกตเบื้องที่ดินอะ ว่าพี่น้องสังเกตเบื้อง เนี่ยลักษณะดินแตกแบบนี้ นี่พี่น้อง เนี่ยรอยแตกมานี่ นี่คือมันสำปะหลังนี่พร้อมที่จะ ให้เฮาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวแล้ว นี่ในลักษณะแบบนี้ ถึงอายุมันสิบ่ฮอด3เดือนก็ตามครับ ให้พี่น้องจำไว้เลยถึงมันสิบ่ฮอดอายุ3เดือนก็ตาม ถ้าเป็นในลักษณะดินแตกแบบนั้น พี่น้องสามารถใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้เลย บ่ต้องรอให้อายุถึง3เดือน เป็นหยังคือต้องบอกให้ว่าให้รอถึงอายุถึง3เดือนก็คือ ไอ้ มันเหมาะสมที่สุดนะครับเหมาะสมที่สุดที่จะใส่ปุ๋ยไอ้0-0-60คือ1เดือนนี่ เขาก็ต้องบำรุงต้นซะก่อน บำรุงต้นซะก่อนก็คือมีตัวหนาหลายๆก็คือมีปุ๋ยยูเรียหลายๆแล้วก็ฟอสฟอรัสไล่ลงมาก็คือโพแทสเซียมอาจจะเป็น16 33อาจจะเป็น20 88จังซี่นะครับประมาณนี้ ให้พี่น้องใส่ตัวนี้ก่อนอายุมัน1เดือน2เดือน เข้าเดือนที่3ปั๊บให้พี่น้องปรับเปลี่ยนทีนี้ปรับเปลี่ยนในการใส่ก็คือใส่ ตัวหนาให้หน่อยจะเป็น88 20จังซี่88 30จังซี่นะครับพี่น้องก็คือให้ตัวหลังหลายทีนี้เพราะว่าอายุมันเฮาเริ่มโตเริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่ขึ้นแล้ว ที่นี่เป็นหยังคือให้ใส่แบบนั้น ก็คืออายุมันอยู่ที่3เดือนแล้วจะเริ่มมีหัวครับ จะเริ่มมีหัวบางสายพันธุ์นี่ก็ อาจจะยังบ่ทันมีหัวก็มีครับก็เป็น3เดือนกว่า บางสายพันธุ์ก็ อาจจะมีหัวก่อน3เดือน อาจจะมีตั้งแต่2เดือนก็มีครับมันขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์เหมาะสมที่สุดก็คือ3เดือน กับพี่น้องที่บ่ใครออกไปสวนมันสำปะหลังแล้วบ่ใครออกไปเช็คสวนมันสำปะหลังปลูกแล้วนอนอยู่บ้าน นั่นแหละให้พี่น้อง3เดือนแล้วพี่น้องออกไปฉีดถ้าพี่น้องท่านใดที่ออกไปดุๆออกไปประจำ ก็คือให้พี่น้องสังเกตที่ต้นมันสำปะหลัง เนี่ยครับ ต้นมันสำปะหลังสูง1เมตรเนี่ย ประมาณนี้คือต้นมันสำปะหลังสมบูรณ์ แล้วให้พี่น้องมาเบิ่งที่นี่เบิ่งรอยแตกร้าวของดินครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยแตกร้าวของดิน ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง ถ้ามีเห็นรอยแตกร้าวของดิน เนี่ยในลักษณะแบบนี้ พี่น้องไปซื้อเลยครับ ไปซื้อปุ๋ย ระเบิดหัวมาระเบิดหัวได้เลย เนี่ย พี่น้องที่ฉีดเฉพาะ ปุ๋ยระเบิดหัวนี่ก็ได้ครับ ฉีดเฉพาะปุ๋ยระเบิดหัวนี่ก็ได้0-0-60ก็ได้หรือพี่น้องที่ไปผสม กับน้ำหมักขี้หมูแห้งดีครับ หรือที่ผสมกับปุ๋ยฮอร์โมนน้ำยี่ห้ออื่นยี่ห้อใดก็ได้ครับที่พี่น้องมีอยู่ ก็แห้งดีครับ ถ้าบ่มีพี่น้องก็ฉีดตัวนี้ไปซื่อๆก็ได้บ่มีปัญหา ถ้าต้นมันสำปะหลังของพี่น้อง มันใหญ่แล้ว เนี่ย มันใหญ่เกินคือในลักษณะแบบนี้ครับนี่ เนี่ย พี่น้องบ่จำเป็นจะต้องผสมอย่างอื่นก็ได้พี่น้องฉีดตั้งแต่ ชาลีเฟรท0-0-60 ซื่อๆก็ได้ครับเพราะว่าต้นมันเฮาใหญ่แล้ว เฮาระเบิดหัวอย่างเดียว นี่ต้นมันตัวนี้ผมฉีด เริ่มแรก ตั้งแต่อายุ3เดือนตอนนี้ได้อายุที่4เดือน เนี่ยต้นมันสำปะหลังต้นนี้ ผมสิพาพี่น้องเบิ่งหัว กดเบิ่งหัวมัน บ่รู้ว่าหัวมีทางใด ผมฉีดไป2ครั้งครับ ฉีดปุ๋ย0-0-60ไป2ครั้ง พี่น้อง ฉีดตัวนี้ เดี๋ยวผมมาเบิ่งนำกันครับมาเบิ่งพร้อมกันกดเบิ่งพร้อมกันเลยพี่น้อง พี่น้องจะได้รู้ พี่น้องจะได้เห็นความแตกต่าง ระหว่าง ฉีด0-0-60กับบ่ฉีด0-0-60ครับ เนี่ยพี่น้อง กดลงไปเจอเลยเนี่ย เนี่ยครับ อยู่นำกัน2หัวแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ ดินถือว่าแน่น <coughs> ดินในลักษณะนี้พี่น้อง พาพี่น้องเดี๋ยวนะแป๊บนึง ใจเย็นครับ อู้ ถือว่า โอ้โห เนี่ยพี่น้อง อาจจะ พี่น้องก็อาจจะ เห็นไหมครับนี่ มันแสง โอ้ เบิ่งพร้อมกันครับ เบิ่งพร้อมกันเบิ่งพร้อมกันพี่น้อง เอาใบออกก่อนมันบัง อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดเจน เพื่อความสบายใจ พี่น้องเขาก็จะได้นำไปใส่ครับ แบบนึงนะพี่น้องนะ คือผมอยากให้พี่น้อง ใส่แล้วสบายใจครับ พี่น้องบางท่านมันก็ยังกังวลอยู่บ่รู้วิธีใส่ พี่น้องครับเบิ่งคลิปไปนำแน่ นะ บ่ได้เตรียมการอีหยังดอกพี่น้องเอ้ยมาขวดให้เห็นโลด ว่าใส่มันดีจริงหรือบ่ดีจริงครับ ผมอีกอย่างหนึ่งผมอยากแนะนำพี่น้องบ่อยากให้แนะนำพี่น้องไปขวดหัวมันเบิ่งเหล่นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮ็ดให้รากฝอยมันสำปะหลังเฮานี่ ขาดแล้วก็เสียหายได้ บ่จำเป็นก็บ่ต้องให้พี่น้องนะแค่เบิ่งว่าดินแตก ก็พอแล้ว และการขวดเบิ่งคือกันครับ พี่น้องบ่ต้องขวด ให้รอบ ก็คือขวดเบิ่งฝ่ายเดียวก็แค่นั้น กับพี่น้องก็รู้แล้วว่าหัวมันสำปะหลังพี่น้องดกหรือบ่ดก มันก็จะประมาณนั้นครับคือบ่อยากให้พี่น้องนี่ ขวดให้รอบเลยเพราะว่าเฮ็ดให้ รากฝอยหรือรากอาหารของต้นมันสำปะหลังนี่เกิดความเสียหายครับ เห็นยังพี่น้อง เนี่ยคือการระเบิดหัว รากตัวนี้นี่พี่น้องนี่ รากตัวนี้ก็สิกลายเป็นหัวเด้ครับ เนี่ย ขอให้อย่างหนึ่งขอให้อย่างเดียวคืออย่าให้ถืออากาศให้อยู่ในดินตลอด แล้วมันก็สิกลายเป็นหัว ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยตัวนี้ เนี่ยครับ ใส่ปุ๋ยตัวนี้0-0-60มันสำปะหลังเขาก็สิกลายเป็นหัวทันทีเลย ถ้าพี่น้องบ่ใส่ปุ๋ย0-0-60ตัวนี้ก็สิบ่กลายเป็นหัว ก็สิเป็นรากที่แก่รากที่ใหญ่หาอาหาร เนี่ย มันจะมี พี่น้องถือว่าใหญ่เด้นะครับ อายุมัน4 เดือนเต็ม1หัว2หัว3 4 5 6 7นี่คือ7หัวละ เนี่ย ซ้ำนี่ก็7หัวแล้วพี่น้องแล้วฝ่ายนั่น ก็น่าจะบ่ต่ำกว่า7หัว นั่นแหละ เป็นยังไงครับที่นี่พี่น้อง โอ้ เสร็จกล่องก่อนพี่น้อง <laughs> ห่อนก็ห่อนครับ ขออนุญาตเช็ดหน้า พี่น้องเข้าใจเลยยังที่นี่ครับวิธีใส่ตัวนี้0-0-60พี่น้องก็ข้องใจ หลายๆคนนั่นแหละ ข้องใจแล้วก็ถามเขามาผมถามเขามาหลาย ถามเขามาว่า เริ่มใส่ตั้งแต่อายุจักเดือนมันจักเดือน ค่อยสามารถใส่ปุ๋ยระเบิดหัวได้ เริ่มใส่ตั้งแต่มันอายุ3 เดือนครับเหมาะที่สุดคือ3 เดือน ใส่ก่อนได้บ่ใส่ก่อนได้ใส่ก่อน3 เดือนได้ฟังผมให้ดีนะครับ ใส่ก่อน3 เดือนได้ ต้องเบิ่งที่ต้นมันสำปะหลังว่าสมบูรณ์พอบ่ แล้วก็ไปสังเกตเบิ่งที่เหงามันสำปะหลังพี่น้องเนี่ยดินมันแตกหรือยัง ถ้าแตกแล้วให้พี่น้องนะใส่ได้เลยครับระเบิดหัวได้เลย นั่นคือเขาต้องการแล้วก็คือมันสำปะหลังต้องการระเบิดหัวแล้วต้องการขยายหัวต้องการเพิ่มแป้งต้องการสร้างเปลือกมันสำปะหลังให้หนาเพื่อจะได้ทนต่อ แมลงต่อ สัตว์เข้าไปแทะเข้าไปกินครับ นี่แหละคือประโยชน์ในการใส่0-0-60 คือตัวนี้ ครับเร่งแป้ง เร่งหัวขยายหัวเพิ่มน้ำหนักเพิ่มผลผลิต ตัวนี้บ่ได้เพิ่มความดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เพิ่มความดกดกบ่ดกมันขึ้นอยู่กับรากมันสำปะหลังพี่น้อง พี่น้องแซ่ท่อนพันธุ์ ดูแลตั้งแต่1เดือนถึง2เดือนนี่ได้ดี ก็เฮ็ดให้หัวมันดกครับ ที่เหลือ หลังจากนั้นก็คือ เฮามาใส่ตัวนี้ ขยายจากรากเป็นหัว นั่นแหละพี่น้อง ที่มาของ0-0-60การผสมก็คือผมบอกกันละนะผมสิสรุป ซ้อนตัวนี้ เนี่ย7ซ้อน ถ้าพี่น้องจะใส่บ่ต้องตักพูนๆให้ตักพอดีเพียงๆ ถ้ามีซ้อนตัวนี้แถม ก็7ซ้อนต่อน้ำ20ลิตรครับ อยากให้ง่าย ก็คือถุงนึงนี่พี่น้องถุงนึงนี่1กิโลต่อน้ำ200ลิตร พี่น้องสิง่ายเลยเทลงไปในหัน ผสมอย่างอื่นได้บ่ผสมได้พี่น้องมีปุ๋ยฮอร์โมนน้ำยี่ห้อหยังพี่น้องก็ผสมกันลงไป แต่อย่าผสมเกิน ถ้าพี่น้องผสม ตัวนี้ กับปุ๋ยน้ำยี่ห้ออื่นให้พี่น้องลดปริมาณลงให้เหลืออยู่ประมาณสัก5ซ้อน หรือ3ซ้อนจังซี่ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ใบมันสำปะหลังนี่ไหม้ เป็นจุดเป็นจุดเป็นด่างได้ครับ แต่ให้มันสำปะหลังตายบ่ตายครับแค่ไหม้แค่น็อกชั่วคราว และปุ๋ยตัวนี้ ฉีดลงดินได้บ่ฉีดได้ครับ ฉีดลงดินได้ ฉีดลงดินนี่ประสิทธิภาพของปุ๋ยตัวนี้เทียบเท่ากับปุ๋ย0-0-60ให้ทางดิน แค่ มาอยู่ในรูปแบบเป็นปุ๋ยเกล็ดซื่อๆ พี่น้อง ตัวนี้นะ พี่น้องละลายน้ำฉีดลงดินได้ครับ พี่น้องมักฉีดลงดินก็ฉีดลงดินถ้าคิดว่ารากฝอยมันเยอะแล้ว รากหาอาหารมันเยอะแล้วและต้นมันสำปะหลังมันสูงแล้วเขาบ่สามารถฉีด ถือไก่ใบได้คือคล้ายๆว่าไอ้ใบล่างสลัดออกหมดแล้วใช่ไหมครับคืออายุมัน5เดือนแล้วใบล่างมันจะสลัดออก5เดือน6เดือนเขาก็ฉีดลงดินไปเลยครับรากฝอยหลายฉีดลงดิน ถ้าใบมันยังบ่สลัดในลักษณะแบบนี้นี่คือมันยังอายุหน่อยคือ4เดือนลงมานี่4เดือนลงมาเนี่ย ใบมันยังบ่สลัดเขาก็ฉีดใส่ใบล่างได้บ่ได้จำเป็นต้องฉีดให้ถึงยอดครับบ่ได้จำเป็นครับพี่น้อง คือถือใบส่วนล่างครับ ส่วนล่าง ก็พอแค่นั้นครับ นะ เข้าใจหรือยังครับพี่น้องที่นี่ เข้าใจหรือยังครับ พี่น้องบางท่านก็ว่าเอ้าคลิปที่แล้วคือบอกว่า4 เดือน คลิปนั่นน่าจะเป็นคลิปปีที่แล้วที่ผมแนะนำการใส่ปุ๋ย0-0-60บวกกับบูมครับผมคิดว่าพี่น้องถามมันว่าถามผมว่ามันนั่นจักเดือนแล้วผมก็ตอบว่ามันผม4 เดือนตอนนั้นนะ บ่แม่นว่าให้ระเบิดหัวช่วง4 เดือน คือมันผมอายุ4 เดือนครับ พี่น้องต้องทำความเข้าใจ พี่น้องต้องเบิ่งคลิปให้จบ นะ แล้วพี่น้องสิเข้าใจถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปบ่จบ หรือบ่ฟังรายละเอียดผมพูดผมเว้าหรือผมเว้าสับสนบ่ ผมก็บ่รู้คือกันคือผมบ่ได้เตรียมการอีหยังมา ก็คือพี่น้องข้องใจในเรื่องใดผมก็เฮ็ดคลิปในเรื่องนั้นขึ้นมาทันทีเลย มื้อนี้ก็ออกมาทำงานคือกันคือเก่าครับในสวนมันสำปะหลังผมคือเก่า เฮ็ดไปแล้วผมก็เลยมาอ่านคอมเมนต์ก็เลยมาเจอพี่น้องไอ้คอมเมนต์ผมก็เลยอ่ะพอดีละ ก็เลยเฮ็ดคลิปพี่น้องเบิ่งเลย นี่แหละคือที่มา ของการทำคลิปผม คือผมบ่ได้เตรียมการอีหยังทั้งสิ้นเลย มาก็เฮ็ดคลิปขึ้นมาก็ขุดเบิ่งต้นมันสำปะหลังก็ให้เบิ่งหัวให้เห็นหัวไปโลดบ่ต้อง ว่าต้องไปเลือกต้นนั้นต้นนี้ แม่นบ่พี่น้อง เอาความโปร่งใส ให้พี่น้องเห็นดีกว่าครับ ข้องใจในเรื่องใดก็อย่าลืมสอบถาม อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับมันสำปะหลังครบเครื่องเรื่องมันสำปะหลังกะ ให้คิดฮอดผมครับพี่น้อง ผมตอบได้ทุกๆปัญหาทุกๆคอมเมนต์ครับ มีอย่างอีกที่ผมว่าจะบอก มีเรื่องอย่างอีกครับพี่น้อง ผมว่าผมบอกหมดเลยเนาะเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยตัวนี้ แม่นบ่ หรือยังวันบอกบ่ ปุ๋ยตัวนี้น่ะเป็นหยังเขาคือเฮ็ดมารูปแบบปุ๋ยเกล็ด ก็คือง่ายต่อการ เนี่ยครับง่ายต่อการใส่ครับคือการฉีดมันง่าย แล้วก็พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็วครับ ฉีดทางใบปุ๊บนี่ใช้ประโยชน์ได้เลยถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดิน มันก็สิช้าจักหน่อย ปุ๋ยทางดินนะครับแต่ปุ๋ยทางดินนี่สิกินได้โดน คือกินไปเรื่อยๆอยู่จั่งซั้นล่ะจนปุ๋ยละลายลงดินหมดอ่ะ ถ้าปุ๋ยบ่ละลายหมดก็ มันก็บ่ไปไสครับอยู่หั่นล่ะมันก็กินอยู่จั่งซั้นล่ะ อ่ะก็ถือว่าเว้ามาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับ พี่น้องท่านใดมีข้อเสนอแนะมีความคิดดีๆคืออยากให้พี่น้องท่านอื่นได้รับรู้นำกะคอมเมนต์เข้ามา ไว้ก็ได้พี่น้องเฮาก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้ นำไป ใช้ประโยชน์หรือนำไปเป็นแนวทางครับในการปฏิบัติในสวนมันสำปะหลังของพี่น้องทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็อาจจะคงเข้าใจแล้วล่ะบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้คือเก่าครับพี่น้อง คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมก็สิมาตอบพี่น้องแล้วก็อาจจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รู้อีกครั้งหนึ่งครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ครับกดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้เห็นนำครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับน้ำใจด้วยนะครับคือการกดไลค์ กดไลค์กดติดตามครับจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป อาจคลิปอื่นอาจจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องครับ ผมอุตส่าห์เสียสละเสียเวลามานั่งเว้ามานั่งฝอยให้พี่น้องฟังบางท่านก็อาจจะฟังบ่จบก็ หาเวลาไปฟังให้จบเลยครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ